เคยได้ยินไหมครับ หลายคนทำธุรกิจจะบอกว่าลูกค้าคือพระเจ้า ถูกไหมครับ ผมอยากจะบอกว่าก็ถูกนะ แต่ผมบอกว่าถูกไม่หมดนะ เพราะถ้าวันนี้คุณดูแลลูกค้าดีมาก ลูกค้า happy ลูกค้า enjoy แต่คนที่เป็นคนที่สำคัญก็คือทีมงานของคุณเขาไม่ได้ happy เขาไม่ได้ enjoy สิ่งที่ผมถามย้อนกลับสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการครับ แล้วคุณคิดว่าเขาจะพัฒนาสินค้า เขาจะปรับปรุงบริการหรือว่าคุณภาพของสินค้าบริการออกมาให้ดีเหรอครับ แน่นอนครับเขาก็จะทำผ่านผ่านส่งส่งไปเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะย้ำเตือนในฐานะคนที่เป็นเจ้าของกิจการ ในฐานะคนที่เป็นเทรนเนอร์นะครับผมอยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะต้อง win-win ทั้งหมดนะไม่ใช่ว่าลูกค้า win แต่ลูกน้องไม่ happy หรือว่าลูกน้อง happy แต่ลูกค้าไม่ win เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นความ challenge สิ่งที่เป็นความท้าทายของคนที่เป็นเจ้าของกิจการอย่างพวกเราเราคือ เราต้องทำให้ทุกคน happy ทุกคน enjoy แต่ผมยังบอกว่าถ้าเรากลับมาดูว่าเราจะดูแลลูกน้องเรายังไง ให้เขา happy เขา enjoy ผมบอกไว้เลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะสุดท้ายท้ายสุดลูกน้องของคุณเขาจะส่งมอบบริการที่ดี แล้วรู้สึกว้าวให้กับคนที่เป็นลูกค้า แล้วเมื่อไหร่ที่เขาส่งมอบบริการอย่างนั้น ลูกค้าจะรู้สึกดีมากๆ และลูกค้าจะกลับมาซื้อซ้ำแล้วมันก็จะทำให้องค์กรของคุณเป็นองค์กรที่น่าอยู่ และลูกค้าก็รู้สึก happy มากๆ พยายามดูนะครับว่าเราจะจัดการยังไง แล้วเราจะดูแลลูกน้องของเรายังไงดี ฝากไว้สำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ